บทที่ 46 ประมือ สนามฝึกสว่างด้วยแสงจากคบเพลิง พรตและชยินร่วมงานฉลองการอวยยศโดยไม่แตะน้ำจัณฑ์จนถึงครึ่งงาน แล้วจึงหลบเร้นกายมายังค่ายฝึกกองกำลังทหารของขุนหลวง ข้าจะใช้ดาบสองมือ พรตเอ่ยเสียงนิ่ง ขอรับ ชยินชักดาบประจำกายออกจากฝัก มืออีกข้างชักดาบที่ใช้ฝึกโดดลงสนาม สายตาคมจ้องเขม็งไปที่ใบหน้าพระยาพรต พรตยกยิ้มถูกใจ มือชักดาบประจำกายออกจากฝัก อีกข้างก็ชักดาบฝึกจากที่เก็บดาบลงสนามเช่นกัน พรตกวัดแกว่งดาบรอจังหวะการจู่โจม ชยินที่มองเห็นช่องว่างในจังหวะกวัดแกว่งดาบนั้น พุ่งคมดาบประหัตประหาร หากแต่การทุ่มแรงก็เหมือนจะไร้ผล เมื่อพรตยกดาบตั้งรับเคลื่อนกายหลบหลีกด้วยกิริยาสบาย ชั่วพริบตาก็หลุดพ้นจากวิถีดาบของชยินอย่างง่ายดาย การเคลื่อนไหวของชยินว่องไว แต่การฟาดฟันที่แฝงอารมณ์ความต้องการฆ่าให้ตายนั้น ก็เปิดช่องว่างให้พรตได้ฟาดฟันชยินกลับ เคร่งเคร่งเคร่ง ชยินใช้ดาบตนกันคมมีดที่เล็งลงมากลางหัวอย่างแม่นยำ ด้วยกำลังที่มั่นคง ดาบที่ปะทะกันเกิดประกายไฟวาบเป็นชยินที่ต้องถอยร่น ม้วนตัวกลิ้งออกจากวิถีดาบที่หนาหนักนั้น ต่างชั้นกันเกินไป เหงื่อไหลซึมตามไรผม ชยินย่อตัวลงต่ำ แขนที่ใช้ประคองดาบตั้งรับชาหนึบ เพลงดาบของพรตเมื่อครู่หนักแน่นและตรงจุด หากช้าเพียงนิดเลือดที่หลั่งบนสนามฝึกจะเป็นของท่าน ชยินยกยิ้ม แกร่งเช่นนี้ สมกับเป็นคนที่ได้ครอบครองสิ่งที่ท่านอยากได้มาครองมากที่สุด ชยินรวบรวมสมาธิให้จิตนิ่ง ปล่อยวางจากอาการฟุ้งซ่านทั้งหลาย พุทธังรักษา นะโมพุทธายะ ปัดเป่าหาย ธัมมังคลาย ชยินพึมพำพ่นคาถากับแขนตน พลันสองแขนที่ชาก็หายดี สายตาคมจับจ้องหน้าของพรต ฟึบ ฉับพลันคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าของพรตก็หายตัว กลเงาพราย พรตตั้งสมาธิรับ เคร่ง ดาบชยินที่ใช้กลเงาฟาดฟันข้างลำตัวของพรต หากแต่แขนแกร่งของพรตก็ตั้งดาบกันรับได้ทันท่วงที พรตตั้งหลักมั่นทำสมาธิที่หูของตน เคร่งเคร่งเคร่ง เงาดาบเคลื่อนไหวเร็วฟาดฟันสี่วิถี เพลงดาบบวกอาคมทำให้พรตเริ่มตึงมือ เลือดในกายสูบฉีดพลุ่งพล่านด้วยได้เจอคนที่ประมือด้วยได้สูสี ในสนามประลองล้วนย่อมต้องใช้ความสามารถทั้งหมดมาล้มคู่ต่อสู้ คราแรกท่านอยากเพียงแค่เห็นเลือด จากคนที่ถือดี หากยามนี้ท่านกระหายในการคร่าชีวิต จงงังคลายจงถอนจงคลาย พรตว่าคาถา ฟึบ ร่างใหญ่ของพรตกระตุก ดาบประจำกายชยินเฉือนเนื้อที่ต้นแขนของท่าน เลือดไหลซึมผ้านุ่งเนื้อดี ความชาหนึบปรากฏทันควัน ควับ พรตใช้สมาธิเพ่งที่ใบหู ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวจึงค่อยกันการโจมตีจากชยินอย่างยากลำบาก พรตขมวดคิ้ว ใยอาคมของท่านจึงไม่มีฤทธิ์ ชยินเห็นการเคลื่อนไหวของพรตก็ขมวดคิ้วเช่นกัน ท่านอยากกำจัดพรตให้ดับสิ้นไปเสีย หากแต่คนตรงหน้าไม่ยอมใช้อาคมโต้กลับ ตั้งรับเพียงเพลงดาบ แค่ใช้เพียงเพลงดาบ พรตก็ยังไม่ได้ดูเพลี่ยงพล้ำมากเท่าใด พรตกำลังดูถูกท่านอยู่อย่างนั้นหรือ คิดถึงจุดนี้สมาธิที่มีก็พลันแตกซ่าน ฟรึบ ดาบกวัดแกว่งผ่านหน้าของชยินทันทีที่สมาธิไม่ครอบคลุมในคาถาที่ใช้ ชยินหลบหลีก หากแต่ปลายดาบก็เฉือนถูกบ่ากว้างอย่างจัง ความหนาหนักของกำลังที่แม่นยำทำให้บาดแผลนั้นบาดลึก ปลายดาบคมเฉือนเนื้อลากยาวทำให้ผิวเนื้อปริแยก บาดแผลเปิดกว้าง เลือดสีสดไหลรินจากบาดแผลจนชุ่ม กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง เคร่ง แขนของบ่าข้างที่โดนเฉือนชาหนึบ ดาบฝึกของชยินร่วงพื้น ชยินทรุดเข่าลง เจ็บปวดไปทั้งแขนก่อนจะกลิ้งกายหนีคมดาบที่เงื้อง้าฟาดฟันต่อเนื่อง พรตไม่ปล่อยให้ศัตรูที่ใช้อาคมได้ทันได้รวบรวมสมาธิ ดาบคู่พรตฟาดฟันกระหน่ำไม่ยั้งแรง ไม่สนแม้แขนตนที่บาดเจ็บเช่นกัน เลือดยิ่งไหลซึมจากบาดแผลที่ใช้พละกำลังสูง ความเจ็บชากับความคิดในหัวที่สลัดไม่หลุด ทำให้ชยินไม่สามารถตั้งสมาธิได้เลย ลำพังแค่ฝีมือดาบและกำลัง แน่นอนว่าชยินย่อมเป็นรองพรตอยู่มาก หากใช้ฝีมือรวมสมาธิเข้ากับคาถาอาคมได้ ชยินย่อมเห็นหนทางชนะ มือข้างที่ไม่บาดเจ็บกำดาบคู่กาย กันเพลงดาบคู่ของพรตที่ฟาดฟันหนักมืออย่างไม่ยอมแพ้ แรงฟันหนาหนักปะทะกันตรงๆ ทำให้คมดาบของชยินเริ่มบิ่น พอๆกับกำลังกายที่มีเริ่มหายไป ตุ๊บ พรตถีบกลางอกของชยินทำให้คนล้มหงาย ชยินรีบพลิกกายลุกนั่ง หากแต่คมดาบก็จดจ่ออยู่ตรงปลายคางของท่านเสียแล้ว น่าเสียดาย ที่เพิ่งดำรงตำแหน่งพระยาเพียงวันเดียว ท่านก็จักต้องสิ้นบุญเสียแล้ว พรตต้อนคนที่ไม่มีทางหนีวิถีดาบพ้น เพียงแค่ท่านแทงออกไป เช่นใดคนตรงหน้าก็ย่อมดับสิ้น คิดเห็นใบหน้าทุกข์ตรมของลลิตท่านก็ยิ่งเคืองขุ่น คงจะเก็บชายผู้นี้ให้เป็นหนามยอกใจท่านอีกไม่ได้เสียแล้ว ข้าเพิ่งรู้ว่าขุนนางชั้นสูงของข้าสู้กันได้ดุเดือดมิแพ้แม่ทัพในเขตชายแดนแม้แต่น้อย เสียงทุ้มของใครบางคนทำให้พรตชะงักมือ ก่อนจะนั่งคุกเข่าเช่นเดียวกับชยินที่กดข่มความเจ็บ คุกเข่าถวายความเคารพให้เจ้าของเสียงนี้เช่นกัน ร่างสูงโปร่งก้าวออกจากเงามืด ขุนหลวงทรงทรัพย์มองสองขุนนางคนโปรด ค่ำคืนนี้ท่านนึกครึ้มใจโดนตรวจตาสถานฝึกซ้อม โดยไม่นำทหารติดตามมาด้วย ถึงท่านจะมีพระชนมพรรษาถึง62พรรษา แต่ก็ยังดูหล่อเหลาและสง่างาม ถวายบังคมพะยะค่ะ ขุนหลวงทรงทรัพย์จับจ้องแผลที่แขนของคนทั้งสอง ดูท่าท่านทั้งสองคงประมือกันหนักมากไปเสียแล้ว พอเท่านี้ก่อนดีหรือไม่ แม้นท่านจะมองปราดเดียวก็รับรู้ว่านี่ไม่ใช่การฝึกซ้อมกันธรรมดา แต่คิดเอาชีวิตกันและกัน ท่านก็ไม่ได้กล่าวความอันใดให้มากความ บาดเจ็บกันเช่นนี้คงออกว่าราชการไม่ได้หลายวัน พวกเจ้าจงพักผ่อนให้จงดี แล้วใช้กำลังความคิดทำงานคิดการเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแลบ้านเมืองต่อไป เกล้ากระหม่อมรับด้วยเกล้าพะยะค่ะ ชยินและพรตรับความของขุนหลวงทรงทรัพย์ด้วยไม่เต็มใจยิ่ง เพียงพรตแค่เสือกไสคมดาบเร็วกว่านี้นิด เพียงชยินเล็งเข็มพิษที่ซ่อนไว้ด้านในแขนเสื้อเร็วกว่านี้หน่อย จังหวะการเงื้อนดาบของพรตเมื่อครู่ช่างเหมาะเจาะในการเล็งจุดตาย สายตาสองคู่สบประสานกันอย่างต้องการให้อีกคนแดดิ้นดับสิ้นไปเสีย เมียรักของพี่ไม่คิดจะดูดำดูดีพี่หน่อยหรือ พรตมองหน้าลลิต กลับถึงเรือนของท่าน ก็ขึ้นเรือนท่านผู้ใช้ให้หมอโฮงยามาดูอาการ ของบาดแผล คนในเรือนเจ้าพระยาพรตที่เห็นบาดแผลคงตกใจ ด้วยท่านเพิ่งฉลองอวยยศเจ้าพระยาในช่วงค่ำ ตกดึกมากลับบาดเจ็บให้หมอโฮงยามารักษา ลลิตเคลื่อนกายตนนั่งบนตั่งข้างเตียง กระผมคงไม่มีความสามารถในการดูแลอาการเจ็บของเจ้าคุณพี่ได้ดอกขอรับ ลลิตอดหมั่นไส้ท่าทางอ่อนระโหยโรยแรงของเจ้าพระยาพรตไม่ได้ หายจากเรือนเพียงไม่กี่ชั่วยาม ก็หาเรื่องบาดเจ็บกลับเรือน ชายที่เก่งกาจและแข็งแกร่งจนได้ยศเจ้าพระยามาภายในอายุเท่านี้ ย่อมไม่ใจเสาะเช่นท่าทีที่แสดงให้มันเห็น แล้วผู้ใดกัน ที่สร้างบาดแผลนี้ให้แก่พระยาได้ แล้วคนที่สร้างบาดแผลนี้ให้แก่ท่านจะมีสภาพเป็นเช่นใด ความไม่สบายใจสายหนึ่งพัดพาให้ลลิตใจปวดขึ้นมาเฉยๆ ฟึบ คนเจ็บที่มีอาการดูโรยแรงโอบอุ้มคนที่นั่งข้างตั่งให้เอนกายไปกับเตียงในหอนอน เจ้าแค่เพียงเป่าเบาๆ บาดแผลของข้าคงจะดีขึ้น พรตกระซิบเสียงพร่าขบเม้มใบหูเล็ก จมูกโด่งคลอเคลียแก้มเนียนใส ขนกายลลิตลุกด้วยสยิว ใจของลลิตไม่ได้เป็นของพรต หากแต่ก็ต้องยอมรับว่ากายนั้นเข้ากันได้ดีเป็นอันมาก ก็แค่การสุขสมในกาย ตัวมันย่อมสุขสมกับผู้ใดก็ได้ หากสุขสมทั้งกายแลใจแล้ว สำหรับลลิตยามนี้ย่อมเป็นชยินแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น กระผมไม่ใช่ผู้มีอาคมรักษานะขอรับที่จะเป่าบาดแผลใดให้หายเจ็บ กระนั้นหรือ พรตมองใบหน้าเฉยเมยนัยน์ตาพราว ชาญบอกพี่ว่าล้มเจ็บคราใดเจ้ามักจะเป่าเพี้ยงเพี้ยงแผลก็หายเจ็บแล้ว เจ้าทำกับลูกเราแล้ว จะมิลองเป่าคนพ่อดูบ้างหรือ ไร้สาระเสียจริง ฟู่ ลลิตเป่าแผลที่พันผ้าไว้แล้วของพรตให้จบความนี้ อืม หายเจ็บจริงดั่งเช่นชาญว่า พรตกอดรัดฟัดลลิตบนเตียงจุ่มพิตทั่วดวงหน้างามอย่างชื่นใจ ชยินยังมีชีวิตอยู่แล้วเป็นเช่นใดเล่า ผู้ที่ได้กกกอดอ้อนฟัดในยามนี้ก็เป็นเพียงแต่ท่าน กิริยาเย็นชาของลลิตที่แสดงก็เป็นเพียงเพราะใจดวงนี้ยังไม่เป็นของท่านใช่หรือไม่ เช่นนั้นท่านก็จะเริ่มต้นใหม่ ท่านจะพยายามเกี้ยวพาคนทั้งที่ทำไม่เป็น ท่านจะทำให้หัวใจดวงนี้มีเพียงแต่ท่านให้จงได้ อาการบาดเจ็บที่พรตได้รับทำให้พรตขุ่นเคืองในใจเป็นอันมาก ไม่ได้เจ็บมากแต่ก็ไม่ควรได้แผลเฉือนลึกถึงเพียงนี้จากฝีมือดาบของชยิน วันพรุ่งท่านต้องได้คำตอบว่าเหตุอันใดอาคมของท่านจึงสิ้นฤทธิ์ จบตอน